รัฐอเมริกาว่า นาซากำลังปกปิดข้อมูลเกี่ยวกับ ยู เอฟ โอ คูเปอร์ชี้ให้เห็นว่ามีหลายร้อยรายงานจากเพื่อนนักบินของเขา จำนวนหลายคนซึ่งปฏิบัติหน้าที่ในโครงการนาซาต่างก็พบเห็น ยู เอฟ โอ คูเปอร์ได้เขียนรายงานว่า ได้พบเห็นเครื่องบินไม่ปรากฏสัญชาติที่ไม่ได้รับคำอธิบายหลายครั้ง ในขณะที่ทำงานให้กับนาซา และยังกล่าวอีกว่า มีหลายร้อยรายงานที่คล้ายคลึงกันของเพื่อนนักบินด้วยกัน เมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ปี หนึ่งเก้าหกสาม คูเปอร์ เป็นนักบินอวกาศแห่งยานเมอร์คิวรีและเป็นนักบินอวกาศคนสุดท้ายที่ได้รับภารกิจไปบนอวกาศโดยลำพัง เพื่อทำภารกิจโคจรรอบโลก ยี่สิบสอง รอบ และในรอบสุดท้าย ขณะที่ยานอยู่เหนือออสเตรเลีย คูเปอร์พบเห็นยานลักษณะเป็นจานบินเรืองแสง สีเขียวลอยอยู่เบื้องหน้าเขา คูเปอร์กล่าวว่า มันคือจานบินของมนุษย์ต่างดาวแน่นอน การพบเห็นของคูเปอร์ถูกเปิดเผยผ่านสำนักข่าวกระจายเสียงแห่งชาติ ซึ่งติดตามรายงานข่าวการเดินทางของยานเมอร์คิวรีมาโดยตลอด แต่เมื่อกลับลงสู่พื้นโลก คูเปอร์ถูกสั่งให้ปิดปากเงียบ ผู้สื่อข่าวไม่สามารถติดตามความคืบหน้าของเหตุการณ์ดังกล่าวได้ ในปีคศหนึ่งเก้าเจ็ดแปด คูเปอร์ได้มีโอกาสร่วมประชุมคณะกรรมการพิเศษฝ่ายการเมืองของสมัชชาใหญ่สหประชาชาติ เพื่อร่วมปรึกษาหารือเกี่ยวกับเรื่องมนุษย์ต่างดาว ภายหลังคูเปอร์ให้การสัมภาษณ์ เรื่องที่เขาเคยพบเห็น ยู เอฟ โอ และอธิบายความทรงจำในขณะที่เขาทำงานให้กับนาซาในรายการสารคดีมากมาย คำพูดที่มีชื่อเสียงที่สุดของกอร์ดอนคูเปอร์ เขากล่าวว่า ผมเชื่อว่ายานอวกาศมนุษย์ต่างดาวกำลังเดินทางมาจากที่ไกลโพ้น เพื่อมามองดูเรา ผมเชื่อว่ามี ยู เอฟ โอ อย่างแน่นอน และเหล่ามนุษย์อวกาศเพื่อนร่วมงานนาซาของผม ต่างก็โจษจันในเรื่องนี้อยู่ ร้อยโทนีล อาร์มสตรอง นายทหารเรือ นักบินอวกาศนาซา ผู้บัญชาการอพอลโล สิบเอ็ด มีเป้าหมายนำยานลงไปจอดบนดวงจันทร์ เป็นมนุษย์ที่ได้ชื่อว่าเหยียบพื้นผิวของดวงจันทร์เป็นคนแรกของโลก เดินทางถึงดวงจันทร์เมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม ปี หนึ่งเก้าหกเก้า ผลงานภารกิจของเขาคือ อพอลโล สิบเอ็ด และเจมินี แปด พลตรีไมเคิล คอลลิน ทหารอากาศ นักบินอวกาศนาซา ผู้บังคับการนำร่อง โคจรรอบดวงจันทร์ เป็นหนึ่งใน ยี่สิบสี่ คนที่ได้เดินทางไปยังดวงจันทร์ มีผลงานภารกิจด้านอวกาศคือ อพอลโล สิบเอ็ด และเจมินี สิบ พันเอกบัสอันดรีน ทหารอากาศ นักบินอวกาศนาซาเป็นมนุษย์สองคนแรกที่ได้นำยานอพอลโล สิบเอ็ด ลงจอดบนดวงจันทร์ และได้ท่องบนดวงจันทร์ ผลงานภารกิจด้านอวกาศของเขาคือ อพอลโล สิบเอ็ด และเจมินี สิบสอง ในปีคศหนึ่งเก้าหกเก้า อพอลโล สิบเอ็ด ลงจอดบนดวงจันทร์ ได้ทิ้งกิ่งใบไม้ทองคำ Gold Olive Branch และได้ทิ้งแผ่นจารึกผู้นำโลก และในเวลาอันสำคัญทางประวัติศาสตร์ จู่ๆบัสอันดรีน นักบินอวกาศคนที่สอง ผู้เหยียบดวงจันทร์ก็ได้มองไปรอบๆดวงจันทร์ มองไปที่แห่งหนึ่ง พบเห็นแสงสว่างวงกลม แสงเจิดจ้า โผล่ขึ้นมาจากหลุมอุกกาบาต ส่องแสงจ้องมาที่เขา เขาโพล่งขึ้นมาในทันทีว่า ผมเห็นแสงไฟบนดวงจันทร์ ในเวลานั้น นีลอาร์มสตรองก็ได้ยินที่อันดรีนพูด เขารีบละล่ำละลักและกล่าวว่า ผมยังไม่ได้อ่านป้ายจารึกเลย ผมกำลังจะอ่านครับ นักวิจัย ยู เอฟ โอ เชื่อว่า ในขณะที่อันดรีนเห็นแสงไฟและรีบบอกให้กับนีลอาร์มสตรอง เพื่อที่นีลอาร์มสตรองจะได้รีบอ่านจุดประสงค์ในการมายังดวงจันทร์ เพราะเกรงว่าแสงไฟวงกลมสว่างเจิดจ้านั้นอาจเข้าใจผิดในจุดประสงค์ในการมา ข้อความที่อาร์มสตรองอ่าน เข้าใจว่าต้องการจะแจ้งจุดประสงค์ให้กับแสงไฟลึกลับ นี่คือมนุษย์จากดาวโลกกลุ่มแรกที่ก้าวเท้าลงมาเหยียบบนดวงจันทร์ กรกฎาคมปี หนึ่งเก้าหกเก้า เรามาอย่างสันติเพื่อมวลมนุษยชาติ หลังจากนั้นก็มีการตัดเสียงออกไป เชื่อว่าเป็นการตัดเสียงบางส่วนที่กล่าวต่อทิ้งท้าย ซึ่งต่อมามีการเปิดเผยเทปลับส่วนนี้ว่า เราไม่ได้มารุกราน อย่ามารุกรานเรา เรามาอย่างสันติเพื่อมวลมนุษยชาติ เสียงบันทึกส่วนนี้คือส่วนที่หายไป นักวิจัย ยู เอฟ โอ เชื่อว่าเพนตากอนปิดบังเสียงส่วนนี้ออกเพราะกลัวผู้คนหวาดกลัว เสียงบันทึกสนทนาอพอลโล สิบเอ็ด ระหว่างศูนย์ภาคพื้นดินกับนักบินอวกาศ ศูนย์ภาคพื้นดินพูดว่า มีอะไรอพอลโล สิบเอ็ด อาร์มสตรองตอบว่า เออ มันใหญ่มาก โอ้ พระเจ้า คุณต้องไม่เชื่อแน่ๆ ผมขอย้ำ ขอย้ำ มียานต่างดาวอยู่บนนี้ มันจอดนิ่งอยู่บนพื้น ข้างๆหลุมที่ไกลออกไป พวกมันกำลังจ้องมองเราอยู่ ศูนย์ภาคพื้นดินพูดว่าเกิดอะไรขึ้น มีอะไรข้างนอกนั่นอพอลโลสิบเอ็ด อาร์มสตรองตอบว่า ไม่น่าเชื่อ เรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นไปได้ มันเป็นจริง เขามาเตือนเรา เราไม่เคยนึกเลยว่ามียานอวกาศบนนี้ ศูนย์ภาคพื้นดินพูดว่า คุณหมายความว่าอะไร เตือนอะไร อาร์มสตรอง ไม่สามารถบอกอะไรได้มากกว่านี้ ดูเหลือเชื่อและล้ำสมัย มันใหญ่โต หมดข้อสงสัยเรื่องฐานอวกาศต่างดาวแล้ว ศูนย์ภาคพื้นดิน เราต้องไปต่อนะอพอลโลสิบเอ็ด อาร์มสตรองตอบว่า แน่นอน แต่พวกเราผิดถนัด เราไม่ปลอดภัย โลกเราไม่ปลอดภัย และจะรีบกลับไป คำพูดที่มีชื่อเสียงที่สุดของนีลอาร์มสตรองกล่าวว่า เราทิ้งสิ่งที่ยังไม่สะสางให้คุณมากมาย มีการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ที่รอผู้คนที่จะสามารถกำจัดสิ่งที่ปิดกั้นความจริงออกไป มีหลายสถานที่ที่ให้เราไปนอกเหนือจากความเชื่อมั่น คำพูดที่มีชื่อเสียงของบัสอันดรีนกล่าวว่า ผมเห็นแสงไฟเคลื่อนที่บนดวงจันทร์ เป็นวัตถุบินที่ลึกลับมากๆ ส่วนอีกคนหนึ่ง ไมเคิลคอลีน คำพูดที่มีชื่อเสียงที่สุดของเขากล่าวว่า ในหัวของผม ผมคิดว่าเหมือนมีดวงจันทร์โคจรรอบโลกสองดวง ขณะเดียวกันเพื่อนนักบินร่วมอาชีพของเขาที่ทำงานร่วมกับนาซา อเล็กซานเดอร์ คานซาเทฟ กล่าวว่า อันดรีนสามารถถ่ายภาพเคลื่อนไหวยานอวกาศต่างดาวไว้ได้ ขณะที่อยู่ในแคปซูล หลังจากนีลอาร์มสตรองออกจากยานไปแล้ว วลาดิเมียร์ อาซาฮา กล่าวว่า มีข้อความจากนีลอาร์มสตรองที่เดินทางมายังศูนย์นาซาว่าเขาเห็นจานลึกลับนั่น แต่ข้อความดังกล่าวไม่ถูกเปิดเผยแก่สาธารณชน เพราะนาซา